สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องทดลองลงกา วันนี้นะครับห้องทดลองลงกาเราจะมาสอนทุกคนทำหน้ากากยักษ์แบบเก่ง Tachaya อุปกรณ์วันนี้นะครับง่ายมากๆนะครับ ทุกคนสงสัยว่าจริงๆแล้วหน้ากากยักษ์แบบเก่งเนี่ยทำยังไงนะครับ อุปกรณ์เนี่ยจะบอกว่าไม่เยอะ แต่ก็ไม่น้อยโอเค แล้วก็จะมีโฟมยางนะครับเด็กๆหาซื้อได้นะครับแนะนำให้เป็นสีตามชอบนะครับหรือใครอยากจะทดลองก็สีง่ายๆที่เป็นคลาสสิกเลยก็จะเป็นสีดำเนาะนะครับเป็นโฟมยางหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็แป้งโดแป้งโดเอาไว้ทำเขี้ยวนะครับเขี้ยวยักษ์นี่เอง แล้วก็มี กาวยางนะครับซึ่งกาวยางก็ต้องใช้ปืนยางด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากทำหน้ากากยักษ์มีอยู่สองแบบเนาะหน้ากากยักษ์แบบข้าวกับหน้ากากยักษ์แบบเกี่ยวหูนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทำหน้ากากยักษ์แบบเกี่ยวหูกันซึ่งหน้ากากยักษ์แบบเกี่ยวหูก็จำเป็นต้องใช้ตัวยางยืดนะครับนี่ แล้วก็มีคัตเตอร์ครับ ปากกาเขียนซีดีสีตามชอบเลยครับ แล้วก็มีพิมพ์ที่เอาไว้นะครับตกแต่งซึ่งพี่ทำไว้โดยเฉพาะนะครับก็เป็นรูป ทรงต่างๆนะครับเพื่อที่จะเราวางไว้บนพิมพ์แล้วก็วาดเส้นตามเพื่อที่จะตกแต่งให้สวยงามมากขึ้นนะครับ ซึ่งพิมพ์ลายไทยของพี่ก็จะมีอีกอันนึงด้วยเป็นแบบนี้ อ่ะเมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเอาดินสอนะครับวาดเส้นลายก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูตัวอย่างก่อนเนาะตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะ พี่ก็ไม่เคยทำนะปกติก็จะให้ เอ่อ ให้ทีมงานทำให้นะครับหรือมีเจ้าที่ใช้ประจำอยู่ วิธีการเดี๋ยวเราจะมาลองดูก่อน แบบนะครับวาดตามนะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า รายละเอียดดีเทลความขยึกขยือหรืออะไรแบบเนี้ย มันมันยากเกินไปก็แนะนำให้ ให้ไม่ต้องขยึกขยือมากก็ได้เอาแค่พอเป็นรูปทรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราวาดโครงเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้คัตเตอร์นะครับในการตัดนะครับ มือนิ่งๆหน่อยนะ ถ้าเกิดใครไม่มีคัตเตอร์นะครับบ้านใครเนี่ยมีอุปกรณ์เขาเรียกว่าที่มันเป็นเอ่อ เครื่องตัดโฟมแบบใช้ใช้ความร้อนนะครับตัวเหล็กลวดนะครับถ้าใช้ตัวนั้นก็จะดีมากเพราะเส้นมันจะคมมากๆเลยแต่วันนี้เราใช้เป็นคัตเตอร์เนาะเป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่ทุกบ้านนะครับ เมื่อเราได้อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราจะไปทำส่วนพลายของเขากันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนพลายลักษณะจะคล้ายกับใบไม้นะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ถ้าเราเห็นจากด้านหลัง ลักษณะคือให้น้องวาดเป็นเหมือนใบไม้นะครับ วาดเป็นเหมือนใบไม้ที่มีแฉกอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ลักษณะจะคล้ายๆกับใบไม้นะครับ ให้ตัดออกนี้ เสร็จปุ๊บยังไม่พอนะครับ เมื่อเรามีส่วนของตัวหน้าของเขาแล้วเนาะ เรามีส่วนหน้าของเขาแล้ว คราวนี้มันจะต้องมีปากข้างในของเขานะครับ ซึ่งให้น้องๆตัดลักษณะปากเหมือนกัน แต่ให้มันนูนออกมา ก็คือตัดให้มันเป็นเหมือนกรอบกรอบของเขานะครับ มา เดี๋ยวเรามาทำกัน อืม ยังไงนี่ แล้วก็จะวางลงไปแบบนี้นะเด็กๆ นี่ เริ่มเป็นปากยักษ์แล้วยัง อ่า เมื่อเราได้ส่วนประกอบของตัวที่เป็นฐานของพลายยักษ์หรือปากยักษ์แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทำเขี้ยวกันครับ โดยการใช้แป้งโด คลึงก่อนนะ ให้น้องๆปั้นแป้งโดนะครับ ปั้นให้มันเป็นลักษณะของเขี้ยวนะครับ สองอันด้วยกันนะครับ แนะนำให้ปั้นเป็นยาวๆนะครับ แล้วก็คลึงสองข้าง แล้วตัดตรงกลางนะครับ ก็จะได้สองอันพอดี นี่ เสร็จปุ๊บ เราได้อุปกรณ์ทั้งหมดครบแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มติดกันเลยนะครับ
เสร็จปุ๊บ แล้วก็วางลงไปเด็กๆ ไอ้ gosh
นี่ เสร็จปุ๊บนะครับทุกคน อุ้ยยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ว่าแล้วทำไมมันถึงทำนาน เมื่อเราเอาตัวพายนี้มาปุ๊บ แล้วก็ใส่สายเข้าไป ร้อยเข้าไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะติดข้างหลังนะ แบบนี้นะ เพราะว่าเชือกมันจะได้เก็บข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาทำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อีกข้างหนึ่ง นี่เด็กๆเราจะได้หูมาแล้วนะครับ ใส่หูเข้าไป เราต้องทำแบบนี้เพราะว่าเราจะต้องเก็บซ่อนด้านในแบบนี้นะ ติดไปด้านหลังแบบนี้ เมื่อเราติดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาติดกันนะ อ่ะเสร็จปุ๊บ อ่าได้แล้วเห็นไหม แต่ยังไม่เสร็จ เมื่อเรานะครับได้ตัวยักษ์แล้วนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ แต่โฟมยางเนี่ยจะแข็งเนาะแต่มันจะมีวัสดุเนี่ยมันจะค่อนข้างเบานะครับ แต่มันจะเป็นแท่งๆแบบนี้เห็นไหมเด็กๆวิธีการคือง่ายมากๆ เราจะต้องทำให้เขางอเพื่อกับรับกับรูปหน้าของเรานะครับ อุปกรณ์ก็คือไดร์เป่าผม ปึ๊บนะครับ หาอะไรที่เป็นลักษณะทรงกลมนะเพื่อที่จะทำให้ ให้เขารับเข้ารูปนะครับ เป่าลงไปนะครับ ทุกคนลองดูนะเมื่อโฟมยางโดนไดร์เป่าผมจะเป็นยังไงมาดูกัน อ๋อเอาไดร์เป่านะครับ ให้มันร้อน แล้วก็ดัดนะครับ เราจะต้องติด ติดเขี้ยวเขาก่อน ติดเขี้ยวโดยการที่นี่เรามีเขี้ยวนะเอาแป้งโดติดเข้าไป นี่ได้แล้วเป็นไงเด็กๆเมื่อรอให้กาวแห้งนะครับก็ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดใครนะครับชอบนะครับสีอะไรก็สามารถตกแต่งได้โดยการใช้สีปากกาเขียนซีดีนะครับผม มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับตามที่ต้องการเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นี่ และนี่นะครับ เมื่อเราตกแต่งตามใจนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะรีบๆหน่อยเนาะเร่งตามเวลานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับห้องทดลองลงการนะครับ คราวหน้านะครับพี่เก่งจะมาทดลองอะไร หรือจะมาสอนให้น้องทำอะไรเนี่ยจะต้องติดตามนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ และฝากติดตามทั้งช่อง Tachaya และช่องไวท์ไลน์ทีวีไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากทุกช่องทางของเก่ง Tachaya เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า อยากให้เราทำอะไร คอมเมนต์กันมาเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ห้องทดลองลงกา เย่เย่ว้าวว้าว